갑자기 내게 나타나준 너.
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะแอดก็จะมาอัปเดตข่าวคราวของน้องแบมแบมแห่งวง got seven กันบ้างนะ ซึ่งก็ห่างหายไปนานเลยค่ะ ไม่ได้อัปเดตข่าวคราวของน้องเลย ก็เป็นที่รู้กันนะว่า got seven ตอนนี้ไม่ได้ต่อสัญญากับทาง เจ วาย พี แล้วนะคะ member แต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำสิ่งที่ตัวเองรักนะ อย่างน้องแบมแบมก็ตอนนี้เซ็นสัญญากับทาง abyss นะคะ ถึงแม้น้องจะย้ายไปค่ายใหม่นะ แต่ความปังน้องก็ไม่ลดเลยค่ะ ก็ดูจากของขวัญนี่เลยค่ะ ที่วันแรกที่เปิดตัวว่าย้ายไปที่ค่ายใหม่นะ คืออากาเซ่ก็ส่งของขวัญไปกันแบบเยอะมากนะคะ เรียกได้ว่ากำลังใจล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ ส่งผลให้แฮชแท็กนะคะ Gift for Bam Bam x Abyss underscore ดี ทู ติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter อีกด้วยค่ะ และไม่หยุดแค่นั้นนะ คือของขวัญก็ส่งให้น้องแบบเรื่อยๆนะคะ จนต้องออกมากำหนดวันปิดรับของขวัญด้วยนะคะ ซึ่งก็ยินดีกับน้องแบมมากๆเลยนะ และน้องแบมเองนะคะ ก็ออกมาขอบคุณอากาเซ่เช่นกันค่ะ โดยน้องก็คงเกินคาดสำหรับน้อง เพราะตอนแรกน้องก็กังวลนะคะ และน้องก็โพสต์ว่านะคะ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ นอกจากฉันรักคุณมาก ฉันจะเป็นศิลปินที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะเป็นได้ค่ะ และก็วันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องแบมแบมนะ ซึ่งแอดก็อวยพรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วน้องก็มาไลฟ์ในวันเกิดของน้องอีกด้วยนะคะ และรูปนี้นะก็เป็นรูปที่น้องโชว์รอยสักใหม่ค่ะในไลฟ์นะคะ
이게
ซึ่งปีนี้นะคะน้องแบมก็ฉลองแค่คนเดียวเนาะ ซึ่งต่างจากปีที่ผ่านๆมาน้องก็ฉลองกับพวก member นะคะ แล้วก็ทำให้เราคิดถึงบรรยากาศเก่าๆมากเลยนะ มันแบบน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยอะค่ะ ส่วนปีนี้ก็แอบเหงาเบาๆนะ แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าเหล่า member นะคะ ก็ได้โทรมา happy Birthday น้องเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะในวันเกิดน้องแบมนะคะ แอดก็จะขออวยพรอีกรอบนึงเนาะ ก็ขอให้น้องแบมเฮงๆปังๆนะคะ ดังอยู่แล้วก็ขอให้ดังยิ่งๆขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกอย่างนะคะ ทุกงานที่น้องได้ทำนะ คือใครที่รู้จักน้องแบมเนี่ยก็จะรู้ว่าน้องนะเป็นคนน่ารักนะคะ อัธยาศัยดีจิตใจดีนะ แล้วก็ friendly มากๆกับเหล่าอากาเซ่นะคะ ซึ่งความน่ารักของน้องแบมนะคะ ก็สามารถยืนยันได้อีกหนึ่งเสียงจากปากของพี่แบงค์นะ แบงค์บอกว่ามีวันหนึ่งนะ น้องแบมก็โทรหาพี่แบงค์แล้วถามว่าทำอะไรอยู่นะคะ พี่แบงค์ก็บอกว่ากำลังจะ train ให้กับน้องๆเดอะสตาร์ แล้วพี่แบงค์ก็ถามว่ารู้ได้ยังไง น้องแบมก็บอกอ๋อ น้องแบมเช็คมานะคะ แล้วน้องแบมก็แบบขอคุยกับน้องๆเหล่าเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยน้องน่ารักมากๆ แล้วก็ไม่ถือตัวเลยค่ะ
แบมบอกว่าอยากคุยกับทุกคน พี่แบมแบบไปเรียกทุกคนมาให้หมดมาอะไรให้หมด <laughs> แบมบอกว่าแค่อยากคุยด้วย ครับก็เลยทุกคนก็งงๆว่าแบบฮะ
เฮ้ย
แบบ
ได้คุยกับแบมเลยเหรอแบมให้กำลังใจส่งตรงมาจากเกาหลีเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนแบบ
ค่ะและนี่ก็คือความน่ารักของน้องแบมแบมนะคะ ค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่แอดแบบดีใจนะคะ นั่นก็คือเอ่อน้องแบมแบมมี ติ๊กต๊อก แล้วนะคะทุกคน คือบอกเลยว่ายอดปังมากๆนะ แค่หนึ่งวันเนี่ยคนติดตามทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าดังจนฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะโอ้ยน่ารักมากแบบอื้อหือเห็นแก้มแล้วก็อยากจะหยิกแก้มมากๆเลยนะคะ น้องแบมค่ะและใครที่อยากติดตามน้องนะคะ ก็ไปติดตามได้ที่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะเตอร์ YouTube แล้วก็ Instagram ค่ะ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매.